สวัสดีค่ะ พบกับเชฟกี้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เชฟกี้ก็จะพาทำอาหารไทยนะคะ เมนูผัดฉ่าทะเลนะคะปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าปรุงสุกสุนทรีค่ะ เครื่องปรุงนะคะ กุ้งปลาหมึกใบกะเพรากระชายพริกไทยอ่อนพริกแดงกระเทียมพริกหยวกใบมะกรูด น้ำมันพืช ผงปรุงรสน้ำตาลทรายน้ำมันหอยและปลาร้าปรุงสุกสุนทรีค่ะ เริ่มจากโขลกพริกแกงก่อนนะคะ ใส่พริกแดงลงไปค่ะ กระเทียมค่ะ กระชายค่ะ โขลกให้ละเอียดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ จุดไฟตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปเลยนะคะ พอน้ำมันเดือด ใส่พริกแกงลงไปผัดให้หอมค่ะ ตามด้วยกุ้งกับปลาหมึกนะคะ ผัดอีกรอบนึงค่ะ ผัดจนสุกนะคะ ใส่กระชาย ใส่พริกไทยอ่อน ใบมะกรูด พริกหยวกนะคะ ผัดให้เข้ากันอีกรอบนึงนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าปลาหมึกกับกุ้งจะสุกนะคะ ปรุงรสด้วยรสดีค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำมันหอยค่ะ และน้ำปลาร้าปรุงสุกสุนทรีนะคะ ผัดให้เข้ากันไปเรื่อยๆค่ะ พอสุกแล้วนะคะ โรยด้วยกะเพราค่ะ ผัดอีกรอบสองรอบและปิดไฟเลยนะคะ ตักใส่จานค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ สีสันสวยงามน่าทานมากเลยค่ะ น้ำปลาร้าสุนทรีนะคะทำอาหารได้หลากหลายเมนูค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูผัดฉ่าทะเลนะคะ จากน้ำปลาร้าปรุงสุกสุนทรีค่ะ